สวัสดีครับ เมื่อคืนเราพักอยู่ที่นี่นะครับ บ้านไม้สัก ทั้งหลังนะครับ บ้านสวน อันนี้ไม้สักอายุ สิบสอง ปีนะครับ ป่านี้ อยู่ที่บ้านแม่ข้อน ตำบลเมืองงาย อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นี่คือจุดที่เรานอนกันนะครับ ต้องกางเต็นท์นอน เพราะหนาวมาก นี่คือจุดห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องนอนนะครับ นี่คือด้านหลังของบ้าน บ่อน้ำด้านหลัง เลี้ยงปลา อันนี้คือโรงเรือนครัว ซึ่งแยกออกมาจากตัวบ้าน แล้วก็ปลูกผักอยู่ที่ครัวเลยนะครับ หลังครัวจะมีผัก อันนี้ก็เป็นหลังคาโซลาร์เซลล์ที่จัดเก็บพลังงานเอาไว้ที่แบตเตอรี่ แล้วก็เอาไว้ใช้งาน ยามที่มีแดดก็จะใช้ไฟจากโซนนี้นะครับ ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ แต่ตอนกลางคืนก็จะใช้ไฟจากหลวง ไฟหลวงนะครับ